สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วจินตนานะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะ นะคะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้นและริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา เห็นนะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมาค่ะเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นะคะรวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านนี้นะคะนะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สามนะคะพาดข้ามสามเส้นไปนะ นะคะจับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะเอาเส้นนี้ค่ะพาดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไปค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ จับสอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมานะคะเนี่ยนะ สอดกลับไปด้านนี้สอดหน้าตัวเองนะคะเราสองเส้นไป นะ นะคะ พับมาค่ะ พับกลับไปนะคะสอดหน้าตัวเองค่ะลอดสองเส้นไปค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ จับมานะคะ เอาสีเหลืองไว้ด้านล่างนะคะ สีม่วงไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ สอดไปให้สุดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี้นะคะพับกลับมาด้านนี้ ใช้นิ้วชี้ดันไว้แบบนี้นะคะแล้วก็พับลงมาด้านหลังข้างๆแบบนี้นะ สอดลงรูนี้ค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ ค่อยๆดึงมาค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นนะคะเส้นนี้นะเส้นสีม่วงนะคะจับโค้งมาแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็สอดลงไปในเส้นสีเหลืองสีแดงนี้นะคะเห็นนะคล้องเข้าไปในกลีบสีแดงนะคะ คล้องเข้าไปในเส้นสีแดงแบบนี้จับประคองประคองมาด้านนี้นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ นะ จับโค้งมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแบบนี้นะ เราก็ดูปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราเสมอกันนะ ไม่ต้องตัดนะคะ เราก็จับทั้งสองเส้นนะคะ จับพับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ นะ แล้วก็พับลงมาด้านนี้ ข้ามเส้นนี้ค่ะ มาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ นะ ดึงลงมาแบบนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงในหน้ากลีบนี้นะ แล้วก็สอดทะลุลงด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ จับพับลงมาด้านนี้ค่ะ สอดลงไปค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้นะ จับโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ตรงๆเลย นี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวแก้วจินตนานะคะ สวยๆ ดอกแก้วจินตนาสวยๆ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ